สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขความสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ การดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยรวมไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะน้าหมอและอาจารย์จากดวงดาวที่เคลื่อนย้ายไปแต่ละเดือน ซึ่งจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ค่ะ เพราะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเนี่ย ถ้าไปวางลัคนาดูดวงแล้วจะมาไม่เหมือนกัน พื้นชะตาเดิมของคนก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน น้าหมอจะเป็นความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์อยู่บ้างก็อยากเล่าสู่ฟัง เพื่อเป็นการเตือนสิ่งที่ดีก็ให้รับสิ่งดีๆไป ถ้าเตือนในสิ่งไม่ดีก็ให้ระวังเพื่อเป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่ประมาท เพราะดวงดาวทุกดวงมีผลต่อการใช้ชีวิตของคุณแต่ละคนอยู่แล้ว เช่น ถ้าดวงดาวอยู่มุมที่ดีก็ส่งผลดีให้คุณ อยู่ในมุมไม่ดีก็ส่งผลเสียด้วย แต่ก็โทษดวงดาวเสียเดียวก็ไม่ได้ เพราะยังมีองค์ประกอบ อย่างอื่นอีก งั้นมาดูดวงของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมกราคม 2023 กันนะคะ ถ้าเสียงมันเบาก็รบกวนใช้หูฟังแล้วกันเนาะ มาดูเรื่องของการงาน การงานเนี่ยของชาวราศีกันย์เนี่ย ช่วงนี้งานของคุณที่ทำเนี่ย เขาเรียกว่า บางทีคุณจะต้องหิ้วงานจากออฟฟิศเนี่ยกลับมาทำที่บ้านด้วย บางคนก็จะมีแบบงานไปรับโปรเจกต์อะไรก็ต้องกลับมาทำที่บ้าน เหมือนจะ งานอาจจะงานที่ออฟฟิศมันทำไม่ทัน เพราะมีงานอื่นเข้ามาแทรกอะไรประมาณนี้ก็ต้องหิ้วงานกลับมาที่บ้านเหมือนกัน แล้วก็ สำหรับคนที่มีกิจการที่บ้านมีกิจการของตัวเองเนี่ย แต่คุณไม่ได้ทำกิจการที่บ้านตัวเองอะ่ะ คุณทำงานข้างนอกเนี่ย คุณก็ต้องกลับไปช่วยทำงานที่บ้านด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณเดือนนี้แหละ ก็ไม่น่าเป็นปัญหาในเรื่องการงาน ส่วนการเงินเนี่ย มันจะมีแต่รายจ่ายเยอะ รายจ่ายในการท่องเที่ยวเดินทาง หรือ จ่ายเพื่อความสบายใจของตัวเองประมาณนี้คน เครียดฉันจ่ายแล้วฉันสบายใจประมาณนี้ มันก็จะเป็นเรื่องนี้ แล้วก็ใช้จ่ายบริการของลูกบุตรหลานบริวาร หรือการลงทุนปลีกย่อยอะไร ปลีกย่อยต่างๆที่คุณลงทุนนะเนาะ แต่ละคนแต่ละเคสมันก็เหมือนกัน แต่การลงทุนเนี่ยขอแนะนำเลยว่า ศึกษาเรื่องการลงทุนให้ดี ถ้าเป็นเรื่องของสินค้าเองก็ต้องระวังว่าสินค้าตัวนั้นน่ะ เป็นสินค้าจริงหรือสินค้าปลอมเปล่า คุณเองก็ต้องระวังเหมือนกัน อันนี้การเงินก็ไม่มีอะไร ส่วนความรักคนที่มีคู่เนี่ยก็มีความสุขดี เพราะว่า เขาเรียกว่านะ มีดาว พฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในมุมคู่ครองเนี่ย มันก็ส่งผลให้เรื่องของความรักเนี่ยมีเรื่องของ เรื่องดีๆอยู่เนี่ย ดาวปัตตนิอยู่ตรงเนี้ย ก็เลยไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ส่วนในของคนที่ไม่มีคู่เนี่ย ถ้าคนที่มีคู่เนี่ยจะเจอคนที่ คู่คนที่เจอจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ แต่อาจจะเกิดจากการแนะนำของญาติพี่น้องตัวเองหรือเพื่อนร่วมงานประมาณนี้ สำหรับคนมีคู่ และคนสำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ย ก็ขอให้ระวังเรื่องของสแกมเมอร์ สแกมเมอร์ก็คืออาจจะมีทั้งคน ชาวต่างชาติทั้งคนไทยเองก็ต้องระวัง เพราะพวกนี้ก็มีวิธีการหลอกเงิน จากตัวพวกคุณเองเนี่ย คุณก็ต้องระวังส่วนนี้ ทีเนี้ยสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย น้าหมออยากให้รักตัวเองมากๆเลย แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีที่คุณอยากได้ การหาเพื่อนคุยมันหาง่ายนะ แต่การหาคู่ชีวิตหายาก ต้องดูหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบ ครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ ศาสนา ไลฟ์สไตล์ และอีกหลายๆเรื่องที่คุณต้องมาพิจารณา เพราะในเคสแต่ละเคสเนี่ย ไม่รู้ว่า ทุกคนนะชอบผู้ชายแบบไหน ผู้หญิงแบบไหน อันนี้ต้องกลับมาพิจารณากันเองนะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ สุขภาพระวังโรคภูมิแพ้ โรค ภูมิแพ้แล้วก็พวกโรคออฟฟิศซินโดรมประมาณนี้ แล้วก็โรคที่เกิดจากอะไรนะที่หาสาเหตุไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไร หาสาเหตุไม่เจอหาหมอก็หาไม่เจอว่าเป็นอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวัง ทีนี้เรื่องสุขภาพจิตใจ ถ้ามีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ย น้าหมออยากทำกิจกรรมอะไรที่คุณสบายใจ ฟังเพลง ร้องเพลง ดูหนัง ทำไป แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำคือการนั่งสมาธิประมาณสัก 10-15 นาทีเนี่ย มันสามารถช่วยที่จะล้างพลังงานลบๆที่คุณได้รับมาแต่ละวันได้ ได้มันจะกลายเป็นพลังงานบวกคุณเอง อันนี้ก็ต้องลองทำดูเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละที่นั่น ทีนี้น้าหมอก็อยากบอกว่า อยากบอกให้ทุกคนเนี่ย ไปดูดวง เราจะเห็นว่าพื้นชะตาเดิมของเราเนี่ยจะมีดวงดาวอะไรบ้างที่อยู่ตำแหน่งไหนอะไรแบบนี้ แล้วน้องก็ขอเตือนในเรื่องเลยว่าน้าหมอเข้าใจว่าทุกคนน่ะไม่มีใครอยากจะเป็นลูกจ้าง อยากเป็นเจ้าของกิจการ แต่ถ้าคุณไปดูดวงนะ คุณจะเห็นเลย ว่า ดวงคุณน่ะ สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้ไหมมันจะมีบอก เป็นได้ไหมหรือเป็นไม่ได้ ก็คือแต่ดูดวงก็ดูอย่างมีสตินะอย่าดูงงอย่าดูแบบงมงายนะก็เอามาพิจารณาในคำพูดของหมอดูแต่ละคน เพราะการลงทุนเนี่ยสมมติถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของกิจการแต่เผอิญในดวงอ่ะมันไม่สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้เงินสมมติคุณมีเงินทุน1 ล้านบาทคุณเอาไปลงทุนปุ๊บ มันหายไปพริบตาเลย แต่พอคุณรู้ดวงแล้วว่าเราไม่สามารถจะเป็นเจ้าของกิจการได้ เราต้องเป็นเรียก เป็นลูกจ้างเขาอย่างเงี้ย ก็เอาเงินทุนล้านหนึ่งเนี่ยไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมแล้วก็ได้ ซึ่งมันจะให้ผลตอบแทนน้อย น้อยก็จริงแต่อย่างน้อยเงินล้านคุณก็อยู่ มันไม่หายไปไหนไงที่น้าหมออยากแนะนำให้ดูดวงคือตรงนี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะการลงทุนบางทีคุณอาจจะก็เอ้ยไม่ได้ลงทุนคนเดียวมีหุ้นส่วน มันก็มีบอกในดวงว่าหุ้นส่วนน่ะจะดีไม่ดี อันนี้ไปดูเถอะค่ะ มันจะเกิดประโยชน์กับคุณเอง และอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือคนที่มีความรักที่ทำไมมีความรักผิดหวังแล้วผิดหวังอีกเลิกแล้วอีกเลิกอีก ที่ แต่งแล้วหย่าแต่งแล้วหย่ามันเพราะอะไร ไปดูเงี้ย มันดูเนี่ยสามารถบอกได้เหมือนกันว่า ในเรื่องความรักเนี่ยของคุณน่ะมีเกณฑ์เพียงหรือเปล่าดวงแตกดวงร้าวหรือเปล่า มีเกณฑ์หย่าร้างหรือเปล่า มันจะมีบอกหมดแหละแล้วคุณจะได้คู่ครองดีไม่ดีก็มีบอก อันนี้ไปดูนะคะ มันก็จะเกิดประโยชน์จากตัวคุณเองแล้วสำหรับคนที่ไม่มีดวงเรื่องความรัก แล้วบอกว่าให้ไปโฟกัสเรื่องของงานกับเงินแทน <coughs> มันก็เกิดจากประโยชน์กับคุณตัวเองเหมือนกันมันก็จะไม่เสียก็ต้องไม่เสียเซลล์อะ มีความรักที่ไรก็ผิดหวังมีความไม่ผิดหวังนั่นแหละมันต้องไปดู ว่าพื้นชะตาเดิมอะมีดาว อะไรอยู่ตรงไหนดาวศุกร์เสียไหมอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีบอกหมด ก็ไปดูกันแล้วก็อย่าให้ระวังอีกอย่างนึงว่าการไปดูดวงเนี่ยถ้าไปเจอหมอดูที่เขาบอกว่าคุณมีเคราะห์นะ ต้องสะเดาะเคราะห์ 5,000 อะไรเงี้ยอันเนี้ยต้องดูอย่างมีสตินะ อันเนี้ย นะเข้าใจว่าถ้าคนไปดูดวงแล้วถูกทักแบบเนี้ยต้องมีความกลัวแน่ๆไม่ต้องกลัวหรอก น้าหมอก็เคยเจอมาแล้วเหมือนกันพูดง่าย แต่ไม่ทำ น้าหมอก็ทำคือว่า1ไปถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็แผ่เมตตาให้เขา 2เคยที่ว่าให้กลับไปไหว้พ่อแม่คุณไปขอพรแล้วไปล้างเท้า พ่อแม่ให้เอาน้ำล้างเท้าพ่อแม่คุณเนี่ย มา อาบน้ำ ลดไปทั้งตัวลดหัวไปทั้งตัวเลย นั่นแหละ ช่วยได้บ้างบางส่วนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็บอกว่าผ้าถุงแม่ก็ได้ไม่ผ้าถุงแม่เนี่ยกลับไปบ้านทีก็ เอามาครอบตัวคนเองอะ จะโดนอะไรมาไม่โดนมาขอบอกคนที่โดนของเนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะเลยจะโดนไม่โดนเอาก็ครอบก่อนถือเป็นสิ่งที่ดี อะไรที่เป็นของพ่อของแม่ดีสำหรับลูกทุกคนแหละนะว่า น่ะไปทำเถอะมันก็ดีกับตัวเอง อย่างนี้ก็ระวังมีสติและอย่างคืออีกอย่างคือการนั่งสวดมนต์ นั่งสมาธิเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน มัน ไม่จำเป็นต้องมีห้องพระนะ ถ้าสมมติคุณอยู่คอนโดหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถนะทำได้เลย นั่งบนที่เตียงสวดมนต์ นั่งสมาธิ มันจะช่วยล้างพลังงานลบๆที่คุณได้มาในแต่ละวัน แล้วมันจะกลายเป็นพลังงานบวกคุณเอง อันเนี้ยมันคุณต้องทำกันเอง คุณก็จะรู้ว่าคุณจะได้อะไร แต่บอกจริงว่าได้แน่ๆ แต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปผลลัพธ์ของการนั่งสวดมนต์และนั่งสมาธิ มันได้อะคุณต้องลองทำดูอันเนี้ย แต่บอกเลยว่านะบอกว่าได้คำตอบคือได้ แต่มันค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวคุณก็จะรู้ตัวเองแหละ อันนี้ก็เป็นทีเนี้ยมันก็มีอะไรก็มีฝากแค่นี้นะทีเนี้ยนะบอกว่าชีวิตทุกคนคือการเดินทางถนนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าทุกคนผ่านไปได้ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะ จงยิ้มให้ตัวเอง ไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่น จงสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองเยอะๆ สุดท้ายเนี่ยนะหมอก็อยากฝากว่า จงรักษาศีลนั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณแต่ละคนสะดวกจะทำให้เกิดปัญญา มีสติแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เข้ามากระทบตัวพวกคุณไงก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิป ขอบคุณค่ะ